สวัสดีครับ อยู่กับต้อมรถไถซิ่ง Facebook ต้อม อีสานออนทัวร์ครับ มารีวิว สาลี่ครับ ของ MU4902 นี่ครับพี่น้องเท่ปะ แต่ขนเขาได้พอ2 ตันถึง3 ตันปะ ตัวทั้งล่างนี่เป็นไอ้กระแทะรถเก่าของพ่อครับ เพิ่นจอดถิ่มไว้ซื่อบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยเอา จับเศษเหล็กมาต่อกันเอา เบิ่งถ่ายครับโอ้จอดผู้จอดก็จอดใส่ป่าเว้ย ทั้งเทิงเป็นเหล็กแป๊บ ครึ่งแป๊บครึ่งเลสครับ นี่ครับ เครื่องแป๊บเครื่องเลส บ่ต้องทั้งหน้าบ่ต้องปาดออกครับ ทั้งหน้าบ่ต้องปาดออกเอามันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สำหรับล้อนี่ ไปซื้อ ดุมรถอันนี้มาแล้วครับซื้อดุมรถ ซื้อเพลาหลังรถปิกอัพมา แต่เราสิลองใส่ ดุมตัวเก่าเบิ่งว่ามันสิ รับน้ำหนักได้ส่ำใด แต่ก็คือพร้อมนะครับพร้อมที่สิเอาใส่เรามาลอง เอาใส่เบิ่ง ว่ามันสิรับน้ำหนักได้ส่ำใด สำหรับล้อครับกระทะพา รถปิกอัพคันอยู่เรือนครับ มีหยังเราก็จับมาใส่ ลงทุนบ่หลายครับ
หมื่นกว่าบาท
ถ้ารวมๆแล้วนี่ถ้าแม่นเราซื้อนี่ก็สิ ประมาณตกอยู่ประมาณจัก20,000อยู่ดอก เฉพาะคอกมันก็ ตกไป10,000กว่าบาทพี่น้อง แต่ความกว้างนี่ก็ส่ำ MU49 พอดีครับ มื้อนี้ต่อมาสิมาเกี่ยว มาขนข้าวครับมาลากข้าว ของคูโบต้า รถเกี่ยวคูโบต้า เดินหน้าไปเบิ่งเดินหน้าไป ให้ต้อมถ่ายข้างหลังนี่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งข้างหลังกันครับ จะมารีวิวข้างหลังให้ดู ความกว้างนี่ก็ส่ำกันกับตัวรถเลยครับพี่น้อง ความกว้าง ส่ำกัน สิทธิ์ทีมงานนี่บ่มีครูครับจับหยังได้ใส่เลย จับหยังได้ใส่เลยพี่น้อง นี่ครับ กว้างครับกว้าง กว้างอยู่ เหล็กค้ำผมใส่เลส นะครับ มีชุดข้างหน้าใส่เหล็กแป๊บ เหล็กแป๊บครับ เหล็กแป๊บเดิมที่มากับรถ ต่อเล่นๆครับ <laughs> พอได้ขนเขาหนีน้ำท่วมพี่น้อง อยู่เรือนซื่อๆบ่มีหยังเฮ็ดรถจอดถิ้มซื่อๆก็เลยต่อเล่นๆไปพี่น้อง ถ่ายมาให้พี่น้อง เบิ่งติชมมาได้ครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใดติชมมาได้ครับ ติชมมาได้ นะครับ ถ้าสิถามว่าเหล็กหนาบ่ทางล่าง ก็ อันนี้อยู่ครับ ผมก็ถือว่าน้อยอยู่ แต่มันเป็นกระแทรถไถเก่าครับพี่น้อง เป็นกระแทรถไถเก่าผมเลยเอามาใส่ซื่อๆนี่ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งภาพรวมเทิงทั้งหน้าเทิงเบื้องหลังมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งด้านหน้าครับ รีวิวก็ส่ำตัวรถพอดีเลยพี่น้อง ส่ำตัวรถ ถือว่าผ่านบ่ครับพี่น้อง เหล็กก็ตัดเองเชื่อมเองครับ ไฟนี่ติดสุหลอดครับ ไฟติดสุหลอด ข้างหลังรถไถนี่ก็สปอตไลท์3ดวง แต่ผมสิเอามาติดทั้งทึ่ง ติดหม้องนี้สปอตไลท์อีก2ดวงครับฝั่งละดวง ทางหน้าก็สปอตไลท์อีก4ดวง บ่ค่อยได้เปิดไฟหน้าดอกครับ ผมเปิดแต่สปอตไลท์ ภาพรวมเป็นจั่งใดพี่น้อง ทักเข้ามา ติชมได้ครับ ติชมได้ รับทุกคำติชมครับ ถือว่าเป็นมิตรภาพ ซึ่งกันและกัน ติชมกันมาได้ว่าเราเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงาม ที่แรก ผมว่าสิเฮ็ดเป็นกระบะดำครับ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นกระบะดำมัน ทางพ่อบอกว่า อันนี้รถเก่ายังมีอยู่ก็คือบ่เฮ็ดตัวเก่า ผมก็ เอาตัวเก่าหั้นล่ะครับเฮ็ด เอาคันเก่าเฮ็ด อ้อ ถอยไปเลย ช่วงนี้ก็ถือว่าพอดีครับ นี่ช่วงข้อมันจากถึงมาหาง
อย่ารอดอย่ารอด
ช่วงนี้มาหางถือว่าพอดี ถือว่าพอดีพอดี นะครับใส่ได้ถือว่าพอดี ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ โอ้หางหักหางหัก เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องลูกน้องถอยรถบ่เป็น ครับผม